สวัสดีครับผม Bird นะ วันนี้ก็จะมาดูหนึ่ง week ใน pattaya นะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็ เอ่อจองรถจากสนามบินมาที่ pattaya เลยนะ แล้วก็ถึงโรงแรมแล้วแล้วก็ต่อรถอีกที่หนึ่งไปที่ป้าบุญคาเฟ่สาขาห้านะ แล้วไปคอยดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง Let's go
มันร้องได้ด้วย
ดูดิ น่ารักอ่ะ
ฮะ เนี่ยต้องไปจองคิวนะถึงจะได้ รอเรียกสามสิบนาที มีเลี้ยงไก่ด้วยนะ ไก่งวง ไก่ไม่รู้
นี่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้าง คือเคยไป มาแล้วสาขาสี่แล้วก็เลยมาครั้งนี้ ก็เลยว่าจะมาสาขาห้านะ แล้วคราวนี้ก็รู้สึกว่าคือบริการเขาอะการบริการของเขาคือดีมากเลยนะ แล้วก็ อาหารรสชาติอร่อยดี แล้วก็ก็คือดีนะ ดีอะ ดี
แพ้ไป
ก็ขโมยเหรอ
วันที่สองนี้ก็เริ่มวันด้วยฝนตกนะ แล้วก็ตอนนี้ผมพามาดู
สาขาเราซื้อรองเท้า
ที่คาเฟ่แมวนะ ชื่อ Cat Sky Bar
เอาไก่สี่สิบบาท
Cafe คราวนี้เขาจะให้เสียค่าเข้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็
ไม่เราจ่าย นี่ไงเธอ
จะได้ไก่ฉีก
ร้อยห้าสิบบาทตอนไหนต่อ
ให้น้องแมว หนึ่งอัน สำหรับหนึ่งคนเข้านะ
ขายไม่เราขายน่าจะเอา
หรือหรือไม่ก็สามารถเปลี่ยนเป็น อ่า ซองเลียแมวก็ได้นะ แล้วก็สามารถสั่งน้ำได้หนึ่งอย่าง ก็เลือกเอาเลยนะว่าจะเอาน้ำอะไร น้ำก็มีแค่ เนี่ยที่ผมที่แฟนไปให้ดูอยู่แค่นี้นะ
แม่มาดูนะ มาเบิร์ดก่อน ตู้ กอดเหมือนอุ้มกอดเร็วๆ โอเคตู้ ไม่เป็นไร
มา กระโดดที่นี่ให้กระโดด ต่อให้เรา เราอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ย รีบกินเลยท่านเขาถามว่ารีบกินเหรอ อาหารมานานร้อนนานแต่นี่ช่วงฉึกทีเดียว
ตอนแรกฝนตกนะ เนี่ยตกแล้ว
อ่ากว้าง
แฟนชอบแอคว่ะ
ๆสวัสดีค่ะไหมคะ หลานพามากิน
อาหารเกาหลีไก่เกาหลีวันนี้
ไก่ ไก่เกาหลีค่ะ อร่อยมากค่ะโอ้
ยังไม่ทันกินเลย
ขอบคุณนะคะหลาน อันนี้ ลูมี่บอกให้อ่ะพลอยลูมี่บอกว่ายาย ยาย มันบอกว่ายาย spicy spicy ยายรีบไปนึ่งข้าวเหนียว
ยายกิน sticky sticky rice
นึกว่าดู นึกว่า
แต่ว่ายายเป็นนึงคน
ไม่จำเลยยายก็ไม่ค่อยจำเลย
นึกคือนึกนึกนึกว่าเขาจะกินนึ่งข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวกับไก่ย่างเพราะเอาไก่มาแล้ว เขาบอกว่าไม่เอาเผ็ด แต่ยายดันไปนึ่งข้าวเหนียวมาให้กิน
เรื่องไม่สาวก็ติบอ่ะจำซ้อนก็บอกก็มาจำเนี่ยแต่จ้า
คือจะบอกว่า ไม่รู้นะว่า ตึกเนี่ยมันชื่อว่าอะไร แต่ว่ามันมีชื่อติดว่า Believe it or not แต่พอ search เข้าไปใน Google Map อะ ว่าจะปักหมุดให้แต่มันขึ้นมาเป็นแบบ คล้ายๆ Escape Room อะเป็นเกมอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวจะปักหมุดร้านอาหารไว้ ให้แทนแล้วกัน เพราะว่า มัน มันอยู่ที่เดียวกันเลย แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะ
อ๋อได้ยี่สิบ
แต่ไม่เขาคิดยี่สิบเหรอเด็กอ่ะ แก้ม เอาไม่เอานี่เอาให้เร็วถ่ายรูปน้อง
ไปดูอยู่
เร็วเร็ว
อืม
อะไรให้ได้เลย อะไรมาอะไรมาอะไรให้ล่ะ
เอาเลยอ่ะ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แม่ให้มาทำเองดิ
เร็วๆสิไม่ต้องกลัว
อ่า เอาให้
มันกลัวทำไมก็ใกล้
พี่ตะกี้นี่ มาสิ
น้องกลัวลูก
ๆเราจะถ่ายตัวนี้เหรอ
อืม
แม่ ไปเอามันไปเอาสตรอเบอรี่มาเสิร์ฟ
สภาพคนตักเยอะที่สุด อิ่มแล้ว
ไอศกรีมสตรอเบอรี่
ดูจาน
อย่างเดียว ไอศกรีมสตรอเบอรี่
ได้เสื้อใหม่แบบไม่จำเป็น ตั้งใจ ออกจากไปดูปลาโลมาก็เนี่ย มาซื้อ มาหากิน หากินอาซีฟู้ดนะเรามาซื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงก่อน เราอยู่ไหนนะแม่
ตลาดนาเกลือ ตลาดลานโพนาเกลือ
ขึ้นตรงนี้
อยู่ที่ตลาดนาเกลือนะก็นั่นแหละก็อย่างที่รู้ๆกันว่า เขามีขายของสดนะของทะเลสดเยอะเลยแล้วก็มีตลาดด้วยข้างๆซื้อสำหรับซื้อของฝากหรืออะไรอย่างงี้นะก็ดีเหมือนกันราคาก็ โอเคอะ แล้วกัน พวก อาอาหารทะเลสดเนี่ยก็ มันมีเขาก็ขายสดใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยบางร้านเขาก็มีรับปิ้งย่างให้ ซึ่งก็ไปสามารถไปหาดูได้นะราคาก็น่าจะเป็นกันเองอยู่แต่ส่วนตัวไปร้านอาหารเลยดีกว่าแล้วก็เขาจะได้ปรุงให้เราเลยแล้วเราก็ อาจจะถูกใจกว่านะ
ทำไมดำไม่ใช่แม่หมึกผัดน้ำดำไหมล่ะ หมึกผัดอะไรนะ
หมึกผัดน้ำดำ
อิง
ใส่ซีอิ๊ว
อิง
อร่อย
เนี่ย
อร่อยไหม
It's not bad.
ผัดผัดหมึก
Yeah.
ผัดหมึก
เอากุ้งไปด้วยนะ
กุ้งมันนี่ค่ะ กุ้งค่ะ มีกุ้งค่ะ เอาลูกนะ
ยาย ผัดผักบุ้ง
อันนี้ค่ะ
มาไม่เป็นไร ส่งไป
เอาค่ะ
เดี๋ยวเช็คบิลให้ดูทีหลังแล้วกันว่าเท่าไหร่
ส่วนตัวทางบ้านผมก็เลือกมากินร้านอาหารนะก็คือ เขาชาร์จ ค่าถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อจากข้างนอกมาแล้ว แล้วเขาให้ร้านมาทำให้อีกทีหนึ่งอะ ราคาแม่งคือชาร์จเป็นสองเท่าเลย ก็เลยคิดว่าเออโอเค กูมาเนี่ย ร้านอาหารทีเดียวเลย จบไม่ต้องมาแบบ ชาร์จเชิญอะไรเพิ่มเติมนะ อาหารก็อร่อยนะ แล้วก็ นี่แหละ ตามสภาพเกลี้ยงเกลี้ยงตับ วันที่สี่นะ อยู่ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซ pattaya แล้วก็คือเข้ามาในบ่อออนเซ็นนะ และซึ่ง อันดับแรกคือเขาจะให้เราถอด คือผม
เขาจะให้
เจอพ่อเลี้ยงได้จอง
ทำให้
มาทำเอ่อ
เราเข้ามานะก็คือรองเท้า
ออนเซ็นนะ มาแช่ออนเซ็นแล้วคราวเนี้ย
แล้วก็ไปใส่ตู้ล็อกเกอร์แล้วก็
พอเรามาถึงปั๊บ
พอเราทำเรื่อง
เราก็ขึ้นลิฟต์มาเลยนะเพราะว่าไม่ต้องมี
เออ เราจะได้ล็อกเกอร์
อะไรมากมาย
เพื่อที่จะไปออนเซ็นนะ
เขาจะเก็บรองเท้าเรา แล้วเขาเอารองเท้าเราไปเก็บในตู้ล็อกเกอร์
แล้วก็เลือกเอา รองเท้า
เสร็จแล้วเขาจะให้กุญแจมา แล้วเราก็จะกุญแจมาแลก wristband นี้เพื่อที่จะเข้าไป ในห้องสปาห้องออนเซ็นนะ และซึ่งในออนเซ็นเนี้ยมีหลายห้องเลย
Women Onsen
เอ่อ มันจะมี แน่นอนแหละ มันแยกชายหญิง เป็นบ่อออนเซ็นแยกชายหญิงหนึ่ง เอ่อ แล้วก็จะมีห้องเย็น ห้องร้อน ห้อง relax room ประมาณนั้นนะ แล้วในบ่อออนเซ็นเนี่ย มันมีประมาณ แปดบ่อ ไม่สิ
ไม่ปิด
คือประมาณหกบ่อ แล้วก็ห้องซาวน่ากับห้องเหมือนแบบห้อง steam อย่างละหนึ่งนะ แล้วคือก็ นั่นแหละไปหาดูรีวิวเอาแล้วกัน แต่ว่าคือราคาผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็เป็น good experience สำหรับผมนะสำหรับบ้านผมเลย คือมันดีอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคือมันเวลาเราไปถามเขาอะเขาแน่นอนเราจะบอกว่าให้เรา แก้ผ้าเข้าไปนะ แต่ว่าท่านใดไม่ประสงค์ที่จะแก้ผ้าเข้าไปออนเซ็นก็คือสามารถ
ไม่เปิด ใช้ร่วมกันได้หรือเปล่าถ้าจำ
พกกางเกงขาสั้นมาเองได้นะ ประมาณนั้น
ซาวน่าป่ะ เอ๊ะซาวน่า
เอาไหม มาทำสิ
เออสุกอะไรสาวนะ
อ๋อฮะ
มองไม่เห็นนะ
อืม ชาวหน้าแต่ไม่มีคนนะ
อืม
About forty-five degree this one.
Go see the cold room
เขาสั่ง
หึ
สาวนะ
เธอเธอเอาตลับมาปะ
อืม
No, the other one. Cool.
เธอไม่ต้องเข้านะ หึ
แม่ก็ไม่เข้าแม่ก็ไม่เข้า
ใช่เหรอ
อันนี้คืออะไรคะ
ห้องโครูมกดดิ
โครูม ค่ะ เปิดขับหน้ากัน โอ้ my god
ห้อง ห้องแบบฟินแลนด์อุ้ยตีโคตรเย็นอ่ะเธอลองเยอะๆดิ
ใช่ คือหมาวัวเนี่ย
เย็นมาก
นี่ดูดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเย็น Relaxing room
แม่เข้าก่อนไหมเผื่อ
เออมีเห็นคนนอนอยู่ ไม่ไม่ได้เลยอะ Push เขาของผู้ชายเหมือนกันนะ คือกลิ่นแบบเป็นกลิ่นน้ำหอมอโรมาตลอดเวลาเลย อันนี้ What is this? อ๋อโอเค Open that ติด that ตี Yeah, that's what I told you. Like open that. โอเคเดี๋ยวไปสาวออนเซ็นละ ค่อยเจอกันใหม่ เสร็จแล้ว มาประผม เขามีที่หนีบผมสำลีเช็ดหน้าที่หนีบหัว แล้วก็โลชั่นให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปหาพลอย ตุ่ม
เขารอเธอหัวเขาหายไปไหนแล้ว
จริงๆมันให้ห้ามห้ามมีเสียงดังนะแต่ว่า มีแค่เราก็เลย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวดูฟิว มา สระว่ายน้ำโคตรดีอ่ะดูดิ See you.
ตกติดปู่เลย
ทองม้วนรสมะม่วงกับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอารส เอานมไปยัง เอานมไปยัง วันที่ห้านะ ก็มาดู Underwater World ที่ pattaya นะ แล้วก็ผมจำไม่ได้นะว่าค่าเข้าเท่าไหร่ เพราะสามีซื้อมาแล้ว แล้วเราก็แค่แบบเอา คิว อาร์ code มาให้เขาตีแล้วเราก็ได้บัตรมานะ แล้วซึ่งก็ ความรู้สึกก็คือ มันเล็กอะถ้าเทียบกับที่อื่นอะก็เล็กประมาณนึงอะไม่ได้แบบโอ้ใหญ่ว้าว แล้วดูเหมือนว่าเขาจะมีโซนใหม่มาในเร็วๆนี้ด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนจะเสร็จ แล้วเขาก็มี สามบ่อนะ แล้วบ่อแต่ละบ่อคือจะแบ่ง เวลาให้อาหาร สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ซึ่งผมไปช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงจะสิบเอ่อ สิบเอ็ดโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงครึ่งละ ก็เลย ได้ทันดูแค่โชว์ให้อาหารปลาบ่อที่สามอย่างเดียวนะ
Not salt.
เขา อยู่ตรงนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะ
นี่ลูกมี นี่
มันจะใหญ่แค่ไหนนะ ยังยัง
น่าจะใหญ่กว่านี้อ่ะ
ได้มั้ง ไม่ห้ามใช้แฟลชถ่ายได้ห้ามใช้แฟลช โอ้
มายายถือให้มาลูกมา
ถ่ายด้วยกันนะคะ อาลูมี่ยืนค่ะ
เมียจากว่า ออกมาจากทางแรกเราก็จะเจอ gift shop อีกครั้ง มาเลย เพียบเลยครับเนี่ย วาร์ปจากดูปลาเสร็จก็มานวดนะ แล้วก็นวดเสร็จก็มาหานั่ง ริมหาด แล้วก็มาพาลูมี่ไปเล่นน้ำ แล้วก็กินกับข้าว ริมหาดนิดหน่อยนะ แล้วก็
ใกล้ขนาดนี้เธอ
จะบอกว่าเรื่องที่เหมือนแบบคนเขามาขายของให้เราเวลาเรานั่งอะไรเงี้ย จริงๆแล้วส่วนตัวก็รู้สึกว่าเขาคนที่เขามาขายเขาเองก็ไม่ผิดนะ แล้วเราก็ไม่ผิดด้วยที่เราจะไม่ซื้อ ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่มาถามเราเขาก็ไม่ได้ลูกค้าถูกไหมล่ะ ก็นั่นแหละ แล้วแต่คนจะคิดนะ ส่วนตัวก็เฉยๆแหละ แต่บางทีมัน บ่อยเกิน เยอะ <laughs> เยอะเกินไปเราก็ไม่รู้ ซื้อทุกคนก็ไม่ไหวนะ มันจะล้มละลายตายก่อน
อ้อมหลังเลยกูตอน
เอาว่านั่นแหละ แล้วแต่คน คิดแล้วกันนะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย